AXEL เคสแบรนด์ไทยเปิดตัว สาม รุ่นใหม่เน้นไฟ RGB ดูดีสวยงามในราคามิตรภาพ สวัสดีทุกๆคนครับพบกับผมตันใต้โต๊ะคอมนะครับวันนี้ เรามาอยู่กับเคสอีกหนึ่งแบรนด์ครับต้องบอกเลยว่าเป็นเคสแบรนด์ไทยครับที่เป็นแบรนด์น้องใหม่แต่ว่าเขาคร่ำหวอดในวงการ ไอ ที มาอย่างนานนมแล้วนั่นเองนะครับและเคสแบรนด์นี้ชื่อแบรนด์ AXEL ครับ AXEL เนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ AXEL Rose วงการ and Roses นะครับคนละอันกันนะแต่สำหรับเคสตัวนี้นะครับเป็นเคสที่ราคาย่อมเยาจับต้องได้นะฮะในราคาเริ่มต้นแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนั่นเองนะครับเท่านั้นไม่พอมันไม่ใช่เคสธรรมดาครับเป็นเคสกระจกใสมีไฟ RGB ปรับแต่งแสงไฟได้เป็นเคสตามสมัยนิยมที่ต้องบอกเลยว่าใครๆเห็นเนี่ยก็ต้องชอบแน่นอนนะครับเพราะว่าเฮ้ยมันสวยดูแบบมีเหลี่ยมมีสันมีคมเป็นเคสสไตล์เกมเมอร์ที่ดูไม่ฉูดฉาดจนเกินไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวทีละตัวกันเลยดีกว่านะครับว่าแต่ละรุ่นเคสของแบรนด์ AXEL หน้าตาเป็นยังไงใส่ของได้ใหญ่แค่ไหนความกว้างความสูงเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันทีละส่วนทีละตัวกันเลยครับเริ่มกันที่รุ่นแรกครับทางซ้ายมือของผมตัวนี้คือเคสรุ่น MOTIF นะครับเป็นเคสรุ่นเล็กสุดของแบรนด์ AXEL นะครับซึ่งตัวนี้ต้องบอกเลยว่าราคาเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเคสถูกแล้วมันจะดีเหรอก็ด้วยขนาดของมันครับถึงแม้ว่าดูรูปทรงภายนอกจะเป็น medium tower ขนาด mini size นะครับแต่ว่าภายในเขาสามารถรองรับเมนบอร์ดได้ถึงขนาด เอ ที เอ็กซ์ เลยนะครับและการออกแบบด้านหน้าครับมีเหลี่ยมสันรูปทรงเป็นสไตล์ diamond cut นะครับพร้อมทั้งด้านหน้าครับมีแผงตะแกรงมี dust filter ต่างๆช่วยให้ลมเนี่ยสามารถ flow เข้าด้านในตัวเคสได้ดีมากขึ้นถึงแม้ว่าทรงนี้บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันทึบแต่จริงๆเนี่ยลมมันสามารถ flow เข้าไปได้นะครับโลโก้ AXEL ด้านหน้าครับแบบมินิมอลไม่มีอะไรมากมายครับส่วนพอร์ต front panel ด้านหน้าอยู่บริเวณด้านบนหมดเลยนะครับก็จะมีปุ่ม power ปุ่ม reset นะครับ ยู เอส บี เนี่ยให้ สองจุดศูนย์ มา สอง พอร์ต สามจุดศูนย์ มา หนึ่ง พอร์ตนะครับรวมไปถึงแจ็ค สามจุดห้า ครับ Mic and Headphone ด้วยซึ่งปุ่ม Reset เนี่ยมันคือปุ่มที่เอาไว้ปรับแสงไฟด้านหน้าเคสอ่าเคสตัวนี้เขามีไฟ RGB ถูกไหมครับดังนั้นด้านหน้าเคสสามารถปรับเปลี่ยนแสงไฟปรับไฟตามใจต้องการได้และในส่วนของพัดลมครับเคสตัวนี้เขาให้พัดลมมาหนึ่งตัวเป็นพัดลม RGB นะครับ connector เนี่ยเป็นแบบหัว Molex ก็คือไม่สามารถปรับเพิ่มรอบพัดลมได้แต่ก็สามารถเชื่อมต่อใช้งานกับ Power Supply เป็นพัดลมเคสแบบปกตินั่นเองและนอกจากนี้เองนะครับด้านบนยังสามารถติดตั้งพัดลมเคสได้อีกสองตัวนะครับและก็ยังมี dust filter นี่กรองฝุ่นแบบนี้ถอดได้นะครับโดยไม่ต้องใช้ไขน็อตเลยเป็นแบบแม่เหล็กนะ และนอกจากนี้ครับด้านหน้าติดตั้งพัดลมเพิ่มได้ สาม ตัวในกรณีที่อยากจะใส่พัดลมเพิ่มเข้าไปก็สามารถใส่ได้นะครับ เป็นพัดลมขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับในการติดตั้งพัดลมลงไปในเครื่องเครื่องนี้ แต่ว่าตัวพัดลมที่แถมมาเองเนี่ยไม่สามารถ sync แสงไฟแบบ ARGB เข้ากับเมนบอร์ดได้นะครับ ตรงนี้ก็ต้องมีข้อควรระวังไว้ด้วยนะ หรือว่าจะเปลี่ยนพัดลมใหม่ทั้งเครื่องเลยก็ได้ คุณก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ฝาข้างเป็นกระจกใสครับ temper หนาๆสี่มิลลิเมตรครับ ส่วนตัว power supply cover เองเป็นแบบบล็อกครับ ก็คือเจาะรูด้านข้างโชว์โลโก้ power supply สวยๆได้ แต่ว่าสายไฟก็จะไม่โชว์แบบรกรุงรังนะครับ ซึ่งเคสตัวนี้มีพื้นที่ในการจัดสายในกล่องเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ว่าพื้นที่จัดสายบริเวณด้านหลังเมนบอร์ดนะครับก็อาจจะไม่ได้ลึกอะไรมากมาย แต่ก็เพียงพอในการจัดสายไฟแบบ computer ปกติธรรมดา RGB ไม่ได้อลังการมากมายนักนะครับ ซึ่งเคสนี้เองนะครับถามว่าติดตั้งชุดน้ำได้ไหม พอจะติดตั้งได้ แต่อาจจะไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าเคสมันมีขนาดเล็ก เวลาประกอบเนี่ยค่อนข้างจะลำบากไปสักเล็กน้อยนะครับ หาเคสไซส์ใหญ่กว่านี้มาประกอบติดตั้งชุดน้ำจะเหมาะสมกว่านั่นเองนะครับสำหรับเคสตัวนี้ก็ราคาไม่แพงมากนะครับ รองรับเมนบอร์ด เอ ที เอ็กซ์ ได้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวคุ้มสำหรับคนงบประมาณไม่สูงมาก แต่อยากได้เคส RGB มีกระจกใสนะครับ กับเคสรุ่น MOTIF แปดร้อยเก้าสิบ บาทครับ มาต่อกันครับกับรุ่นยอดนิยมเลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น MAXZINE ครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยสนใจรุ่นนี้อย่างมากแน่นอนนะครับ เพราะว่าเคสตัวนี้เขาออกแบบมาในดีไซน์ Airflow ครับ Airflow ยังไง คือด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดเด่นเลยครับ คือเป็นหน้าแผงตะแกรง ลมเนี่ยมันจะเข้าได้มากเลยนะฮะ เพราะว่าไม่มีอะไรมาขวางกันนะครับ พัดลมเสร็จปั๊บตะแกรงเลยดูดลมเข้าสบายๆทำให้ภายในเคสเนี่ยเย็นมากๆแน่นอนนะครับ และจุดเด่นเลยนะครับคือพัดลม พัดลมเขาให้มาถึง สี่ ตัว เป็นพัดลมแบบ RGB ครับ แต่หัว connector เนี่ยเป็นแค่ Molex เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถปรับแต่งแสงไฟพัดลมได้ สีเนี่ยจะติดค้างเลยนะครับ แต่ว่าในส่วนของ front panel ตัวเคสนะครับเขาจะมีปุ่ม power ปุ่ม reset switch และปุ่ม แอล อี ดี มาด้วยนะครับ ในกรณีที่ซื้อพัดลมเพิ่มมาและพัดลมสามารถปรับแต่งแสงไฟได้ในการต่อผ่านปุ่มสวิตช์ด้านหน้าเคสก็สามารถติดเพิ่มเข้าไปได้นะครับ และนอกจากนี้เองพอร์ตเชื่อมต่อด้านหน้าครับจะมี ยู เอส บี สอง พอร์ตนะครับ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ อีก หนึ่ง พอร์ต รวมไปถึงแจ็ค สามจุดห้า Audio Mic and Headphone ด้วยนะครับ ส่วนด้านข้างตัวเคสตัวนี้เป็นแบบกระจกใส temper หนา สี่มิลลิเมตรนะครับ มิติตัวเคสนะครับ ตัวนี้ถ้าเทียบกับ MOTIF เนี่ยจะมีความใหญ่กว่าประมาณหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งก็ทำให้สามารถติดตั้งอะไรเข้าไปภายในได้เยอะขึ้นด้วย มิติตัวเคสจะดูสูงกว่าแล้วก็กว้างกว่านะครับ ภายในตัวเคสเนี่ยด้านหน้าครับติดพัดลมมาให้ถึง สาม ตัวเป็นแบบดูดเข้า ด้านหลังติดมา หนึ่ง ตัวนะครับเป็นแบบเป่าออกไป แล้วก็ยังสามารถรองรับเมนบอร์ดขนาด เอ ที เอ็กซ์ ได้เลยนะครับ ใครที่ใช้เมนบอร์ด เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ หรือว่า เอ ที เอ็กซ์ คุณก็สามารถติดตั้งลงไปในเคสตัวนี้ได้นะครับ รองรับการ์ดจอความยาวสูงสุดที่ สามสิบสอง เซนติเมตรนะครับ ซึ่งเจ้าตัว MOTIF ก็สามารถรองรับการ์ดจอ สามสิบสอง เซนติเมตรได้เหมือนกันนะครับ และนอกจากนี้ด้านบนครับ เขามีความกว้างมากขึ้น ทำให้มีพื้นที่ในการติดตั้งพัดลมนะครับ ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตรได้ หรือว่าติดตั้งชุดน้ำสองตอนขนาด สองร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรได้นะครับ ใครอยากจะติดตั้งชุดน้ำเนี่ยต้องใช้เป็นรุ่น MAXZINE ขึ้นไปจะเหมาะกว่านะครับ MOTIF ผมมองว่ามันเล็กไปนิดนึงนะ และก็ในส่วนการติดตั้ง power supply เขาจะมีกล่องครอบมานะครับ เก็บสายไฟได้เนียนๆ แต่มีการเจาะช่องเพื่อโชว์โลโก้ power supply เช่นเดียวกับรุ่น MOTIF เลยนะครับ ส่วนการจัดสายไฟอะไรต่างๆนะครับ คุณสามารถจัดได้พื้นที่จัดสายไฟค่อนข้างจะมีพอประมาณนะครับ ไม่ได้เยอะเหลือเฟือมากแบบว่าไม่รัดก็ปิดฝาลง ก็ต้องรัดต้องมัดต้องเก็บดีๆนิดนึงนะครับ ในกรณีที่ใครมีสายไฟเส้นใหญ่ๆหนาๆ และสุดท้ายครับ ด้านบนตัวเคสนี่ก็เป็นแบบฟิลเตอร์เหมือนกันนะครับ ก็สามารถถอดได้ใส่ได้ไม่ต้องไขน็อตนะครับ โดยรวมกับเคสตัว MAXZINE ตัวนี้เนี่ยผมว่าเป็นตัวที่น่าเล่นมาก ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่กังวลเรื่อง Airflow ต้องการเคสเย็นๆ ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนครับ และตัวสุดท้ายครับกับรุ่น MAZE ตัวนี้ Body Chassis ภายในเนี่ยมันจะเหมือนกับรุ่นตัว MAXZINE เลยนะครับ แต่สิ่งที่แตกต่างไปคือด้านหน้าตัวเคสนะครับ โดดเด่นเลยนะครับด้วยไฟ RGB ไม่ใช่ RGB ธรรมดานะ เห็นตรงนี้เป็นกระจกเงาๆใช่ไหมครับ มันไม่ใช่กระจกธรรมดา ภายในบริเวณนี้นะครับ มันจะติดตั้งไฟ RGB ไว้ เมื่อเราเปิดปุ๊บเนี่ย มันจะดูไฟมีมิติลึกเข้าไปข้างใน ดูแบบเป็นมิติพิศวงเข้าไป ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ แถมด้านหน้า Airflow ก็ยังค่อนข้างจะทำออกมาได้ดีด้วยนะครับ มีช่องตะแกรงขนาดใหญ่ตั้งแต่หัวไปจดด้านล่างเคสเลยนะครับทำให้ลมเนี่ยสามารถ flow เข้าด้านในตัวเคสได้ดีมากขึ้นนะครับ และในส่วนของ front panel นะครับ ก็จะมาพร้อมกับปุ่ม power ปุ่ม reset นะครับ ปุ่มปรับไฟ แอล อี ดี นะครับ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ และก็แจ็ค สามจุดห้า Audio Mic and Headphone นะครับ แต่สิ่งที่พิเศษครับอยู่ด้านในเลยคือพัดลมจะไม่เหมือนกับรุ่น MAXZINE คือพัดลมตัวนี้เป็นพัดลมที่ Connect แบบหัวหม้อเหล็กก็จริง แต่ว่าเป็น เอ RGB ปรับแต่งแสงไฟได้ ด้านบนมีปุ่มปรับแสงไฟคุณกดไปคุณเปลี่ยนแสงไฟภายในเคสไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟพัดลม ไฟหน้าเคสนะครับ มัน sync ถึงกันหมดเลย คุณสามารถปรับแต่งแสงไฟได้ตามใจต้องการ รวมไปถึงยังมีหัว เอ RGB ด้วย คุณเอาหัว เอ RGB หัวใดหัวหนึ่งนะครับ เสียบเข้าลงบนเมนบอร์ดปุ๊บ และนำพัดลมนะครับต่อหัว เอ RGB เข้าด้วยกัน คุณก็สามารถสั่งควบคุมไฟพัดลมผ่านทางเมนบอร์ดได้ด้วยนะครับ นี่เป็นไง ถือว่าเป็นเคสแบบตัวคุ้มที่โดดเด่นในด้านแสงไฟ RGB แบบจัดจ้านเลยนะฮะ ปรับแต่งแสงไฟได้ตามใจต้องการชอบแบบไหนปรับไปเลยครับ สวยงามแน่นอนนะฮะ ส่วนการรองรับการ์ดจอก็สามารถรองรับความยาวได้มากสุดถึง สามสิบสอง เซนติเมตรนะครับ รองรับเมนบอร์ดขนาด เอ ที เอ็กซ์ และ เอ็ม เอ ที เอ็กซ์ หรือว่า ไอ ที เอ็กซ์ ก็ได้ รวมไปถึงครับ ด้านบนตัวเคสสามารถติดตั้งชุดน้ำสองตอนได้นะครับ ตามนี้เลย และนี่ก็คือเคส AXEL รุ่น MAZE นะครับ ในราคาค่าตัวเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท จุดเด่นไฟ RGB ด้านหน้า และพัดลม สี่ ตัวแบบ ARGB ปรับแต่งแสงไฟได้ บอกเลยว่าคุ้มค่า น่าเล่นมาก ๆ ครับ เป็นไงครับกับเคส AXEL ทั้ง สาม รุ่นนะฮะ บอกเลยว่าน่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับ ในราคาเริ่มต้น แปดร้อยเก้าสิบ บาท ผมถือว่าไม่แพงเลยนะครับสำหรับเคสในยุคนี้ แต่เดี๋ยวก่อนครับ บางคนอาจจะยังไม่เห็นภาพว่าประกอบออกมาแล้วเป็นยังไงสวยแค่ไหน เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าเคสรุ่น MAZE เนี่ยไปลองประกอบดูติดตั้งชุดน้ำดู ดูซิว่าจะออกมาเป็นยังไงสวยแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เราประกอบเคส AXEL รุ่น MAZE เสร็จไปนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเนี่ยออกมาสวยงามแบบนี้นะครับ ด้านหน้าเคสไฟ RGB นะครับ ติดตั้งชุดน้ำ แรม RGB เมนบอร์ด RGB ทุกอย่าง sync ไฟเข้าหากันได้หมดนะครับ สามารถปรับแต่งแสงไฟได้ตามใจต้องการเลย ปัญหาหลักๆที่ประกอบนะครับที่ผมพบเจอเลยคือ เนื่องด้วยขนาดตัวเคสเนี่ยเป็น medium tower ที่ไม่ได้ไซส์ใหญ่มากนะครับ เวลาติดตั้งชุดน้ำไปแล้วจะลอดสายไฟจากช่องด้านบนเนี่ยมันจะลอดยากนิดนึงเพราะว่าชุดน้ำเนี่ยมันไปบังช่องลอดสายไฟนะครับทำให้ประกอบยาก ลอดสายไฟถามว่าลอดได้ไหมลอดได้ แต่ว่าต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับติดตั้งชุดน้ำได้แบบนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับทำให้ตัวเคสเนี่ยมันดูแน่นดูฟิตดูเต็มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ดจอ จริงๆเนี่ยสเปคบอกว่าใส่ได้ สามสิบสองเซนติเมตรใช่ไหมแต่จริงๆการ์ดจอที่เหมาะสมควรประมาณ สามสิบ เซน สามสิบสอง เซนเนี่ยคือต้องถอดพัดลมด้านหน้าตรงกลางออก หนึ่ง ตัวนะครับ ไม่ฉะนั้นเนี่ยตัวการ์ดจอมันจะไปชนกับตัวพัดลมนะครับ อันนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึง บอกไว้เลยครับว่าเคสรุ่นนี้เหมาะกับการ์ดจอแบบ สอง พัดลมมากกว่านะครับ แต่ส่วนหลักๆที่ผมชอบเลยคือการจัดสายไฟด้านหลังเคสเนี่ยคือจัดง่ายมาก ที่เห็นผมปิดฝาเคสเรียบๆแบบนี้เนี่ยผมไม่ได้มัดสายไฟไม่ได้จัดสายไฟอะไรนะครับ ปล่อยรกๆรุงรังอย่างนั้น แต่ก็ปิดฝาใส่เข้าไปปั๊บกดลงไขน็อตเฮ้ยง่ายจนแปลกใจเลยนะครับ ถึงแม้ว่าพื้นที่ด้านหลังตัวเคสเนี่ยมันจะดูไม่เยอะมาก แต่ก็ถือว่าจัดสายไฟได้ค่อนข้างง่ายเลยนะครับ โดยรวมเนี่ยเคส AXEL ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ อย่าลืมนะครับว่า Chassis เคสของรุ่น MAZE กับรุ่น MAXZINE เนี่ยมันเหมือนกันนะครับ ดังนั้นการประกอบต่างๆ ก็เหมือนกันอย่างแน่นอนนะ แต่สำหรับรุ่น MOTIF เองก็อย่าลืมว่ามันมีขนาดที่เล็กกว่าด้วยนะครับ ดังนั้นจะประกอบจะใส่ของจะติดตั้งอะไรก็ดูดีๆแล้วกัน ส่วนเมนบอร์ดก็ใส่ เอ ที เอ็กซ์ ได้ทุกรุ่นแน่นอนนะครับ นี่เองนะครับกับเคส AXEL แบรนด์นี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งช่องทางการสั่งซื้อนะครับ Shopee เนี่ยมีขายแน่นอนนะครับ รวมไปถึงครับยังมีหน้าเว็บ Online ของ Bigger Box ครับ เจ้าของแบรนด์ AXEL นี่เองนะครับ ก็สั่งผ่านหน้าเว็บได้โดยตรงเลยนั่นเองนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกับแบรนด์ AXEL ครับ วันนี้ผมตั้นใต้โต๊ะคอมครับ ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ใต้โต๊ะคอมนะก็กดไลค์กันหน่อย กดไลค์กับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้มีพลังงานในการทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ผมตั้นใต้โต๊ะคอมครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ